เอาไปค่ะวันนี้มาเปิดตัวแล้ว
เอาอะไรลูก
Better Together
น้ำจังเลย
ค่ะ
ใช่ครับผม
ก็ชีวิตดีกว่าเมื่อมีกันและกันเนาะ
อ่าใช่ครับผม
อ่า
ก็เป็น ห้าจี ที่ดีที่สุดจาก True และ ดี แท็ค ค่ะ
ใช่ครับผม
เออเป็นอีเวนต์แรก
ใช่แล้วใช่แล้วครับผมก็เป็น
คู่กัน
เป็นโปรเจกต์การควบรวมของ ดี แท็ก แล้วก็ True ครับซึ่งเป็นอะไรที่
ดูฮะ
เออผมว่ายิ่งใหญ่แล้วก็น่าจะเป็นแบบความทรงจำของพวกเราด้วยครั้งหนึ่งอะเนาะที่ได้มาทำงานกันตรงนี้แล้วก็ได้มาอยู่กับครอบครัว True ทุกคนเลยครับผม
ติดต่อมานานหรือยังคะ
ก็น่าจะมีการคุยกับผู้จัดการสักพักหนึ่งใช่ไหมครับผู้
สักพักหนึ่งแล้วเนอะ
เออ
จัดการใช่
ใช่ไหม
อ๋อผู้จัดการอยู่นั่นครับ
ไล่ไปแล้วไล่ไปแล้วออกไปแล้ว
ใช่ครับผม
การควบรวมกันมันทำให้มีอะไรพิเศษขึ้นมามากมาย
โหเพียบเลยอ่ะ
ใช่ใช่
ก็ทั้งสิทธิพิเศษหลายหลายอย่างเลยค่ะ อย่างก็จะมีถ้าลูกค้าทรูก็จะทราบอยู่แล้วว่าอาหารการกินร้านอาหารเขานี่คือแน่นมากๆเนาะตอนนี้ก็ยิ่งคูณสองไปเมื่อมีดีแท็
อืมใช่ ถูกต้อง ใช่ส่วนของผมเนี่ยก็คิดว่าเรื่อง entertainment เป็นอะไรที่เจ๋งมาก เพราะหลายคนก็ชอบดูหนังอยู่บ้าน
บอล
ดูฟุตบอลพรีเมียร์ลีกแล้วก็มีการเติมเกมผ่าน Gaming Nation แล้วก็เอ่อแอปพลิเคชันต่างๆด้วย
อ่า
ซึ่งเอ่อผมว่ามันจุใจมากๆเลยครับ
เออ
อยากให้พูดถึงตัวหนังโฆษณาเป็นยังไงบ้าง
ครับผม
เห็นมีหลาย อี พี เลยนะคะ
ใช่มีทั้งหมดห้า episode ได้ดูกันหมดยังดูหมดกันยัง
ดูแล้วเมื่อกี
ดูเมื่อกี้ดูพร้อมกันเล้ย
้ดูเมื่อกี
เออครับ
เออ
สุดท้ายจะได้บอกรักไหม
เออคำตอบมันคืออะไรอ่ะ
เออคำตอบคืออะไร
แต่คนบอกเอ๊ะไม่คาใจวันนี้นอนไม่หลับแล้ว
เออ
เราไม่ได้ดู อี พี สุดท้ายปะเนี่ย
ใช่
เอ้า
น่าจะ
โป๊ะนะ
อ้าวจริงเหรอ
เรามาตั้งกล้องก่อนนะเปล่า
เอออ่ะจริงๆเดี๋ยวเราพูดในใน dialogue นี้ อี พี สุดท้ายพูดว่าอะไรนะ
ก็หลังจากที่ผ่านมาสี่ episode
อ่า
ก็มีพูดว่าเราอยากจะบอกว่า
อ่า
เวลาที่เรามีกันและกันมันดีมากๆเลยเนาะอ่าใช่
อ่า มันยังไม่ชัดเจนไงฮะ
เอออ่ะแล้วเฟิร์นตอบว่าอะไรเวลา
ตอบไปว่า เนอะ
นะ
เออ
ตอนเชียร์
มันยังไม่ชัดเจนไงหลายคนก็รู้ว่าเอ๊ะมันจะมีมากกว่านี้หรือเปล่า
จบที่ อี พี ที่ห้าเนี่ยแหละค่ะ
หรอจบแล้วหรอ
อ่าอ่าจบแล้วเออแต่ในชีวิตจริงไปต่อไหมครับ
เสียดายจัง
ไปต่อครับความสัมพันธ์เราก็พัฒนาไปเรื่อยๆครับผม
อ่า
หลายคนมองเรื่องค่าเหนื่อยของเราสองคน
ค่าอะไรนะครับ
อะไรนะ
ค่าเหนื่อย
ค่าเหนื่อยค่าตัว
ค่าเหนื่อย
ค่าตัว
ค่าตัวค่าตัว
ยังไม่เหนื่อยอะไรเลยนะคะ
ค่าตัวค่าตัวอาจจะแบบ
อืม
ใช่ทำงานไม่เหนื่อยครับยังมีคิวบ้างให้ให้ให้ได้ทำงานอี่กเพียบเลยครับพวกเราทั้งคู่
ใช
หรือว่าพอมันทำงานด้วยกันมันก็เลยแบบไม่เหนื่อยหรือเปล่าฮะ
เออเออโปรเจกต์นี้มันดีมากเลยค่ะ มันเลยเดินอธิบายได้เรื่อยๆเลยค่ะ
อ่า
ใช่ใช่ใช่
ออกตัวแทนผู้ชายเลยเนาะ
ไม่ต้องพูดออกมา
เออไม่ต้องออกกล้อง
อืม
เป็นไงบ้างเนี่ย
อ่ะเออการทำงานในเบื้องหลังเป็นไงบ้าง
เออ
สนุกสนุกก็จริงๆเราแบบเคยคุยกันแล้วเอ้ยถ้าได้ทำงานมันจะเป็นยังไงแล้วมาถ่ายโฆษณาด้วยแล้วเหมือนเป็นแบบซีรีส์สั้นๆห้าตอนอย่างเงี้ยพวกเราก็เออสนุกแล้วก็ตั้งใจทำการบ้านตั้งใจทำงานกันทั้งคู่แล้วก็อยากให้งานที่ที่ออกมาเนี่ยที่เราได้รับเนี่ยทำออกมาให้ดีที่สุดอยู่แล้วก็สนุกสนาน
มีคุยกันไหมคะหรือว่าต่างคนต่างเก็บแบบแล้วว่าการทำงานเวิร์กช็อปอะไรเงี้ยก่อนที่จะถ่ายไปถ่ายกันอะไรเงี้ย
อืม มีนะมีคุยนะอย่าง
ปรึกษากันก่อน
ใช่
นี่ชอบแกล้งสมมติว่าเป็นซีนไหน
เดี๋ยวแก
หรอ
เฟิร์นแบบบทยาวก็จะเอาละแย่อะไรอย่างเงี้ย
เออ
ไม่แต่มีซีนหนึ่งอะจำได้ว่าที่เขาให้ถ่ายเซลฟี่กันนะแล้วผมผมก็เซลฟี่หน้าเขาตลอดแล้วซีนหนึ่งเห็นเขาเหนื่อยผมก็เลยหารูปหน้า
เออ
เอาเอารูปลิงมาใส่อะไรอย่างเงี้ย
ลิงยิ้มขึ้นมา
อ๋
เออชอบ
แล้วก็
อ
แกล้ง
ถ่ายแกล้งขำๆเขา
กรรมตามสนองเรา
อุ๊ย
ก็ทำไปเยอะประมาณนึง
อ่า แต่ก็ถือว่าเป็นสีสันทำให้แบบการทำงานเราไม่แบบไม่ไม่เครียดอะไรอย่างงี้ใช่ไหม
ใช่
ใช่
คะ
สนุกดีค่ะ
ไม่เครียดไม่เครียดสนุกครับผม
มีเขินนะเพราะว่าในบางช็อตมันก็ดูแบบจ้องตากันนู่นนี่นั่นอะไรอย่างเงี้ย
เออ เออ
ก็ take แรกๆจะมีอะถ้าถ้ากดไปหลายๆ take หน่อยก็โอเคดีขึ้น
เออแต่ก็ไม่ยากถูกไหมไม่ยากเกินไปอยู่ละ
ไม่ยากไม่ยากโอ้ระดับนี้แล้ว
เออเพราะทำมาจากใจ เออเพราะทำมาจากใจใช่ไหมไม่ได้จากบท
เออ
เออ
จากบทนะจากบท
อ่าแต่ inner ก็คือได้
ไม่ช่วยเลยอ่ะ
แต่
ทางนี้
ยืนยิ้มทำไมอ่ะ
ทางนี้มีทั้งจากบทแล้วก็จากใจครับ
อ่
อ
ผม
อ่า
า
่า
อ่า
inner คือได้มาก
inner ไหม
ฮะ
มัน improvise กันมาเองเลยไหมคะระหว่างถ่ายแบบมันแบบมัน real เหลือเกินอะไรเงี้ย
ก็มีมีเล่นกวนๆกันเขาก็ให้
อ่า
improvise ตามภาษาที่เราเล่นแบบกวนเราสองคนก็ชอบกวนกันอยู่แล้วตลอดเงี้ย
อ่า
แต่มัน relate กับความรู้สึกเยอะไม่นาน
relate กับความรู้สึกไหมเหรอ
เออมันอย่างบทบท
เออ
มันก็มันก็เหมือนเวลาเราทำงานเราอยู่ด้วยกันเราก็สนุกเราก็เต็มที่ทุกอย่างอยู่แล้วเนาะไม่ว่าจะอะไรก็แล้วแต่อันนี้ก็ก็สนุกสนานนะเวลากินเวลาทำงานอะไรก็ก็สนุกดีครับ
เพราะอย่างเมื่อกี้คนดูรู้สึกว่าเหมือนเล่นมาจากใจด้วยกันทั้งคู่เลยอ่ะ
เออ อืม
บทมันดูแบบสั้นๆแล้วก็มองตากัน
อืม
ก็อาจจะด้วยเรื่องเขาก็น่ารักด้วย
ใช่ตามบทเขาน่ารักแล้วก็มันปะติดปะต่อทั้งห้า
อืม
episode เลยก็ดีครับแล้วก็สอดคล้องกับ True และ ดี แท็ก Better Together ครับ
เออเรื่องมันมาจาก inspire พวกเราไหมคะ based on true story ชีวิตจริงไหมคะ แบบการเล่นกันจังหวะการคุยกันอะไรเงี้ยเออ
หรือว่าซีนไหนที่รู้สึกว่าเป็นตัวเอง
อืม จริง
หนูว่าคุยโทรศัพท์
คุยกัน
แต่
อ่า
ๆเสียงไงนะเสียงไงนะ
ถาม ก็ไปดูเอาเนี่ย อี พี แรกอืม
อ๋ออ๋อ
จะเป็น scene scene แบบนั้นเลยคือแบบเก๊กๆกันเนาะเราอะเนาะ
เก๊กเหรอ
อืม
เออ
บ้านะ
เออ
เออ บ้าเหรอบ้าเลยเหรอบ้าเหรอ
อ่ะ เอาฝากหน่อยเพราะว่ากับการควบรวมครั้งนี้ระหว่างทรูและดีแท็
อ่ะฝากฝากหน่อยสัญญา สัญญาณชัดเจน สัญญาณดีแน่
ครับผมครับผมยังไงก็ฝาก True และ ดี แท็ก นะครับกับการควบรวมครั้งยิ่งใหญ่นะครับแล้วก็เป็นสัญญาณ ห้าจี ที่ดีที่สุดนะครับ
นะแล้วสิทธิพิเศษคุ้มแน่นอนค่ะสำหรับแฟนๆ True และ ดี แท็ก ทุกคนนะคะ ก็อยากให้มาใช้ True และ ดี แท็ก กันเยอะๆนะคะ
อ่
ครับผม
โอเคขอบคุณค่ะ
า อ่ะ
ขอบคุณครับ
มาคือคู่เราค่ะ
เมื่อกี้ยังไม่ใช่เรื่องคู่เราอีกเหรอ
ยังยังยัง
ยัง
ยังค่ะ
มีเรื่องงานล้วนๆเลยไม่มีเรื่อง
เลย
ใจโอเคโอ
ส่วนตัว
เขาบอกว่าเขายังจีบเราอยู่ตลอดเวลาเป็นไง
เค
เออ
เฟิร์น
เขาให้รอถามเจ้าตัวในวันเนี้ยก็หน้าสื่อละ
เราถามเฟิร์นเลยเนี่ย
วันนี้เอางี้น้องนายถามเฟิร์นให้หน่อยได้ไหม
ว่า
ที่น้องนายฝากพี่
จีบ
อยากเออ
ถามตลอดเนี่ยเขาอยู่ต่อ
เออ
ที่ฝากตามตลอด
หน้าแล้ว
ไหนๆอยู่ตอนหน้า
เราเป็นสักขีพยานได้
น้องนายก็ถามเองเลยเพราะอยู่คู่กันแล้ว
เออ ว่าเป็นแฟนกันไหม
เอ้ย <laughs> คือคือจริงๆผมก็ยังทำเหมือนเดิมนะความรู้สึกที่เรามีให้ดีๆกันทุกวันเนี่ยแล้วก็ผมก็มั่นใจในตัวเขาเขาก็มั่นใจในความสัมพันธ์ก็รู้สึกว่าความสัมพันธ์ทุกวันมันก็ดีขึ้นเรื่อยๆอย่างเงี้ยซึ่งมันมันน่ารักมากเลยจริงๆผมรู้สึกว่าการที่เอ่อเราชอบใครสักคนหนึ่งแค่เขาหวังดีกับเราคิดดีกับเราเป็นคนที่จิตใจดีจริงๆซึ่งคนนี้เขามีทุกอย่างเลยไม่ว่าจะเป็นแบบทั้งเวลาที่เสียใจเป็น
อืม หนูก็มันอืม
support เป็น backup นี่คือไม่มีคำบรรยายอะไรอีกแล้วนี่คือ partner ที่ดีมาก
อ่า
อืมวันนี้วันนี้คุณเฟิร์นเขินนะได้ยินจากหูเลยไม่ต้องฝากถามเราแล้ว
เออ
เออไม่ได้ผ่าน
เขาพูดมาอย่างเงี้ยเราเขินนะ
เขาก็พูดให้ฟังอยู่ตลอดนะ
อันนี้บอกกล่าวหรือว่าอวดฮะ
บอกบอกเฉยๆบอกเฉย
เขาบอกเหรอ
ครับผม
อ่ะเป็นไงเขาเขาฝากมาถามวันนี้เขาอยากเออเมื่อไหร่จะเป็นแฟนอะไรเงี้ยเรามีคำตอบให้ยัง
เขายังไม่ได้ถามเลยนะเมื่อกี้ที่เขาพูดยาวเลย
ก็คือน้องนายยังไม่
อ่ะพี่ถามมา
เออถาม
เคยถามตรงๆใช่ไหมหรือว่ายังไงลูก
คือจริงๆจริงๆเราก็ไม่ไม่ไม่ได้คุยกันเรื่องนี้เท่าไหร่เราอาจจะดูวิธีการปฏิบัติที่เราทำด้วยกันทั้ง
อ่า
อ๋อ
คู่ทำในทุกวันทำอย่างสม่ำเสมอซึ่ง
เออ
เราก็พยายามทำให้มันสม่ำเสมอทุกวันไม่ว่าจะมีเวลาบ้างหรือไม่มีเวลาบ้างก็ตาม
เออ
แล้วผมก็รู้สึกว่า อืมเป็นแบบนี้ความสัมพันธ์มันก็พัฒนาดีขึ้นไปเรื่อยๆตลอดเลยครับผม
เฟิร์นเราพร้อมหรือยังคะ
พร้อม
ขอแต่งงานเหรอ
ไม่รู้สคริปต์เข้ามาอย่างนี้
พร้อมเลย
อ่ะไหน
จะเรียก ไม่พร้อมหรือยังที่แบบเออเดินต่อหน้าไปเรื่อยๆกับน้องนาย
เราจะอยู่เออคำถามมันต้องขยายบ้าง
อยู่แล้วค่ะ เพราะว่าชีวิตมันดีกว่าเมื่อมีกันและกัน
อ่า ขาดเขาไม่ได้ใช่ไหมคะ
มีใครมีใคร
ใช่ค่ะทูกับดีแท็กไม่ได้เลย
นี่ไง
เออ
อยู่กับเข้ามาจะได้
น้องนายพูดอะไรนะลูก
ก็มีใครเขาตอบแล้ว True กับ ดี แท็ก ไง
อ่าอ่ะแล้วไม่มีนายเหรอในชีวิต
มีไหมคะ
มีไหมล่ะ
เขาถามเธอค่ะ
ฮะตอบฉันเหรอ
เออมีน้องนายไหม
มี
เออ
ขาดเขาได้ไหมคะ
เขาไม่ไปไหนหรอก
อุ้ย มันมันอีกแล้ว
พอแล้วเดี๋ยวโดนแซว
อะไรอะไรขยี้ต่อค่ะพี่พี่นักข่าวค่ะ
โอ้ลงทีมด้วยเหรอ
เออรวมทีม
อารมณ์ทีมขยี้เนี่ย
อย่าแรงมากอย่าแรงมากอย่าแรงมาก
ฉันยกพวกมาวันเนี้ย
อ่ะถามมา
เออ
อ่าพร้อม อ่ะเป็นไงบ้างกับความรู้สึกที่เวลานายพูดจากจากใจถึงเราอะไรอย่างเงี้ย
อาสิ
ก็คือก็ก็เราก็จะค่อนข้างขอบคุณในสิ่งที่เขาเขาเป็นคนสื่อสารตรงๆอยู่แล้วเนาะสิ่งที่เขาทำเขาก็ทำอยู่แล้ว แล้วเขาก็คำพูดเขาก็มีคำพูดน่ารักน่ารักให้เราอยู่แบบ เราก็คุยกันแบบทุกวันนะเนาะก็พูดพูดแสดงออกแล้วก็พูดชัดเจนหมดทุกอย่าง
อืมใช่ ใช่
moment หวานคำพูดคำจาน้ำเสียงอะไรอย่างเงี้ย เป็นไงคะ
ที่ต่างคนเออต่างฝ่าย
มันมันก็
น้องนาย
บอกต่างเปลี่ยนไปเยอะไหม
ก็มีเปลี่ยนเขาก็จะมีมุมที่น่ารักน่ารักอยู่มากๆเลยซึ่งผมก็ดีใจที่ผมได้ยินคนเดียวนะครับ
เออหลายคนหลายคนบอกว่าเอ๊ะจากแบบ ผู้หญิงกระตกกระตากอะไรเงี้ยนายสามารถเปลี่ยนให้เฟิร์นเป็นผู้หญิง soft
เออ น่ารักน่ารักหวาน
อ๋อไม่ไม่ได้เปลี่ยนนี่คือตัวตนเขาอยู่แล้วผมไม่ได้เปลี่ยน
เราแค่
เรียบร้อยเหรอ
เราแค่สามารถขุดตัวตนจริงๆเขาออกมาได้
ไอ้ไอ้ไอ้แบบทำทำเค้กนี่คือตัวตนเหรอ
อายเหมือนกันเนอะ
เออ
ยังทำเค้กนี่เป็นตัว
อะไรนะ
เออ
ตนไหม
จะบอกชอบชอบไหมตอนนั้น
แม่บ้านแม่เรือน
ทำเค้กบอกตรงนี้เลยว่าไม่ใช่ตัวตนเลยค่ะ
สนุกไหม
เออ
แต่ว่าอยากทำเพราะรู้ว่าเขาชอบกิน
สรุปว่าเราทำเค้กหรือทำหมูยอหรือว่าทำอะไรอันนั้น
ตอนแรกก็หมูยออันหมูยออันแรกเป็นหมูยอแผ่นใหญ่
เออ
อันที่สองเป็นหมูยอแผ่นเล็ก
อ่า
กว่าจะมาเป็นเค้กก็ใช้เวลาเยอะ
เออ
ใช่
อยู่
จริงๆสองปีที่แล้วเคยทำแต่ไม่ได้ส่งมาเพราะว่าครัวทำแล้วครัวพังใช่ไหม
เออ เออ
ปีนี้ได้
ที่ไม่
ปีนี้เออปีนี้ได้
ไม่
ไม่
กินแล้วเขาทำอร่อยมากจริงๆนะ
โอ้แสดงว่าเรา
เออ
จดจำทุกอย่างในอดีตได้หมดเลย
จำจำก็มีอะไรก็คุยกันตลอดอย่างเงี้ย
น้องนายกล้ากินเหรอคะวันนั้น
เออ
อะไรนะ อร่อยมาก
อร่อยเหรอ
อร่อยมากจริงๆ
อ๋อ
เขารู้
รีวิวหน่อยรีวิวหน่อย
พูดดีๆนะ
คือเขารู้ว่าผมเป็นคนชอบแครอทเค้ก
มันมีมันติดหน้า
โอเคโอเคไม่มีอะไรโอเคต่อต่อ
ใช่
อันไหนต่อลูก
เอาต่อน้องนายมันแกะ
นั่นแหละครับเขารู้ว่าผมชอบกินแครอทเค้กแล้วก็ตั้งใจทำให้แล้วก็เป็นแบบที่ผมชอบคือใส่ถั่วพีแคนใส่อะไรเยอะๆอย่างเงี้ยก็ก็น่ารักมากเลย
เออ ใส่ใจรายละเอียด
เรียกว่ารู้ใจทุกอย่าง
ใช่ ใช่ซึ่งเอาเอาจริงๆแบบ ตกใจแล้วก็เซอร์ไพรส์มากไม่คิดว่าแบบ
ไม่กล้ากิน
ไม่ใช่ไม่ใช่รู้สึกแบบ
อ๋อ
appreciate กับสิ่งที่เขาทำมากใช้เวลาเจ็ดชั่วโมงในการทำใช่ไหม
ใช่ค่ะเพราะทำแล้วเสีย
อ่าให้รถให้รถหมดไปทั้งสวนมา
ก็ก็ขูดใหม่หลายลูกอยู่ค่ะ เพราะลูกแรกๆเสีย
เราเราเราเก็บ detail มาไงว่าน้องนายเขาชอบอะไรหรือว่าถามคอยถามเขามาตลอด
เออปกติ
ถามเพราะว่าแบบเราไปปกติจะเราทานข้าวด้วยกัน เขาก็จะสั่งของหวาน
ใช่
ซึ่งเป็นเค้กแครอท
อ่า อ่
อ่า
แล้วเป็นเค้กที่เราไม่ชอบกิน
า
แต่เราก็จะแบบ
อ่า
อ๋อมองว่าข้างในใส่อะไร เวลานายชอบกินข้างในใส่อะไรก็ทำเป็นหลอกถามมันไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ย
อ่า แล้วก็ทำมา
แล้วเรา
แล้วก็ทำ
เราไปหาสูตรจากที่ไหนมาครับ
YouTube ค่ะเอามาปนๆกัน
อืมอืม
ก็เป็นสูตรของเฟิร์น
เดามั่งอะไรมั่งเสียบ้างถูกบ้าง
อ่า